อ้าวดนตรี เอาส่งต่ออีกส่งต่ออีก
ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยส่งไปครับส่งไปส่งไปส่งไป ส่งไป เฮ้ยเฮ้ยแป้งนะไม่ใช่พระทำไม
ส่งกลับแถวหลังส่งกลับแถวหลัง
เอาไปนะครับ
ไปไม่เป็นไร
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยว
เอาถือไว้
เดี๋ยว ไม่มีเลขของแป้ง
อ้าว
อาเทลง
เอาอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเทเดี๋ยวพี่อ้าว ให้ เทแป้งลงบนฝ่าลงเทลงบนฝ่ามือตัวเองเทลงมาเยอะๆเทลงมาเยอะ
เทลงไปครับเทลงไป
เทลงมาเยอะ
อุ้มโดนไอ้อุ้ม
แล้ว
อ้าวข้างซ้ายมองดูข้างซ้าย
ข้างซ้ายข้างซ้าย
ข้างซ้าย
คนไหนอยู่ข้างซ้ายเรา
นับไปคนที่สี่
คนที่สี่ข้างซ้ายคนที่สี่
เดี๋ยวคนนี้
1 2 3 4อ้าวให้ทาคนที่สี่ด้านซ้ายของพวกเรา
ทาแป้งเขา
เอาทา
เลยลูกทาเลยทาที่สวยทาที่ดีน้องอ่ะ อันนี้ลูกอะไร
คนนี้
ทาเลย
เอา พอแล้วก็ทา
ทา ดนตรีดนตรี ส่งต่อส่งต่อส่งต่อ ถึงไหนแล้วแม่ถึงไหนแล้วไป เทบนฝ่ามือ คน ข้างๆคนข้างขวา เทบนฝ่ามือคนข้างขวา
เอามือสองมือเลยสองมือ
นะครับนะ
ลงเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย
นะ
เยอะๆเยอะ
เทเยอะเทเยอะ แล้วก็เทใส่ฝ่ามือตัวเอง
เทแบบมือตัวเอง เทลงอีกเทลงอีกเทลงอีก
เทลงอีกเทลงอีกเทลงเทใส่ฝ่ามือตัวเองลูกเทใส่ฝ่ามือตัวเอง เอาเทลงมาเทลงมาเทลงมา นะครับนะอ้าว
คราวนี้
ใครที่ใส่เสื้อ สี แดงให้ไปทาคนใส่เสื้อสีแดง
ใส่เสื้อสี
ไปทาทางไอ้เสื้อคนใส่เสื้อสีแดง
ใครใส่เสื้อสีแดงให้ไปทาคนใส่เสื้อสีแดง
ไปเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเสื้อสีแดงนี่ไง
ใครไม่โดนใครไม่โดนนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปทาให้นะ เอาทานะต้องยอมให้เพื่อนทาแต่โดยดีต้องยอมเพื่อนทาแต่โดยดีนะครับทาเลยทาเลยลูก ทาเลยทาเลยนะ
ไม่ใช่ทาแต่คนเดียวทาคนอื่นด้วย
เออสีแดงไปหาไปหาไปหาเออ
อ้าวดนตรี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 
เอาส่ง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 
อ้าวเดินแป้งต่อลูกเดินแป้งต่อ
เอาดิเร็ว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 
อ้าวเดินแป้งต่อเดินแป้งต่อ
คนที่โดนทาแป้งใกล้จะได้ทอดแล้ว
เออ
ชุบแป้งทอดพอดีเลย
เอาเร็วเร็วที่เธอ ไอ้
หน้าเอ๋ยอ่ะ
อ้าว เท แป้ง นับจากขวามือไป5 คนนับจากขวามือเททั้ง5 คนเลยนะ 5 คนรวมคนที่ได้แป้งด้วยพี่
ขวามือ ขวามือ ห้าคนทางขวามือห้าคน เอาแบมือ
ขวามือห้าคนเธอเข้ามาดิ ทางนี้ทางนี้เออนี่หนึ่งสอง เออเทใส่เออ
เทไปเลย5 คน5 คน
เทมาเธอเทมาเธอเป็นคนเท
5 คนนะ5 คนนะ
เออสบายเลยเธอเห็นไหมอย่าเพิ่งนั่งก่อนเขายังไม่ได้บอกเออ เออนั่งก่อนนั่งก่อนเขายังไม่ได้บอกเลย
เอาไปไหนอ่ะ
เอาให้เทเฉยๆ
อีกฟองนึงอยู่แล้วอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเทไว้เจ้าหน้าที่เราดูด้วยเทไว้ครบ5 คนหรือยัง
เออ
ครบหรือยัง5 คนหรือยัง
ครบห้าคนยัง
อ้าวฟังคำสั่งให้ดีฟังคำสั่งให้ดี
เอาฟังคนที่มีแป้ง จะสั่นออกทำไมล่ะ
นะ
เดี๋ยวมาพูดใส่ขาเลย
ฟังคำสั่งให้ดีฟังคำสั่งให้ดีนะครับ นะ ให้ไปทาเพื่อน คนที่มีชื่อ ขึ้นต้นชื่อเล่นนะชื่อเล่นด้วยอักษร กอไก่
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 ใครมีชื่ออักษรกอไก่
ขึ้นต้นด้วยกอไก่ขึ้นต้นด้วยกอไก่
กอไก่นะกอไก่
นี่ไงการ์ตูนนี่การ์ตูน
นะ กอไก่
นู่นการ์ตูนอยู่นู่นการ์ตูนอยู่นู่น
หายเจอหายเจอ
เอาทาทาทาโอ้ย ผู้ใดขาวหลายผู้นั้นมูฮักหลายอีหลี ผู้ใดขาวหลายผู้นั้นมูฮักหลาย
พูดวิ่งด้วยมีการวิ่งด้วย
แล
กัปตัน้วิ่ง
วการ์ตูนก็พร้อมทอดนะครับ
เจ้าหน้าที่ครับเตรียมตั้งกระทะชุบแป้งทอดเลยนะครับนะ
ตั้งน้ำไม่เดือดเลยนะน้ำมันไม่เดือดเลยการ์ตูนพร้อมทอด
อันนี้จะไปแลกเลยไปยังมาดิ
เฮ้ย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  กลับไปเลย
เราต้องยอมให้เพื่อนทาไป